Coffee on the beach เฮ้ เรียบร้อยไหมคะ
ทำให้เมืองพัทยาเราเองเนี่ยมีคึกคักทุกเศรษฐกิจของทุกภาคส่วนนะครับ ก็ผมเชื่อว่า
ที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้นแล้วก็ ทางน้องต้นน้องกรณ์น้องจ๋ายนะครับจากทางสมาคมทางชมรมเนี่ยก็ได้มาปรึกษาหารือกันนะครับในครั้ง
เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 7 พฤศจิกายน ที่ลานซันเคน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงาน Chonburi Coffee on the Beach 2566 โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นางสาวทิฐิพันธ์ เพ็ชรตระกูล รองนายกเมืองพัทยา นางสาวอโนมา วงษ์ใหญ่ ผู้อำนวยการททท.พัทยา นายบุญอนันต์ พัฒนสิน นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา และนายธนกร วรรณภูติ ประธานชมรมคาเฟ่แอนด์บิสโทรคลับพัทยา ร่วมแถลงข่าว โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี สมาชิกสภาเมืองพัทยา แขกผู้มีเกียรติ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมสื่อมวลชนเข้าร่วม ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมกับเมืองพัทยา ททท.พัทยา สมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา และชมรมคาเฟ่แอนด์บิสโทรคลับพัทยา กำหนดจัดงาน Chonburi Coffee on the Beach 2566 ระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณริมชายหาดจอมเทียนพัทยา หน้าโรงแรมเดอะนาว จังหวัดชลบุรี ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ในคอนเซปต์ Coffee Art Journey การเดินทางตามหากาแฟแก้วโปรด และศิลปะแห่งกาแฟ โดยภายในงานจะเป็นการรวบรวมร้านอาหาร คาเฟ่ โรงคั่วทั้งไทยและญี่ปุ่น และร้านค้าแฮนด์คราฟต์กว่า 70 ร้าน อีกทั้งการแข่งขัน CBC King of Coffee Championship 2023 ชิงรางวัลรวมมูลค่า 100,000 บาท พร้อมทั้งกิจกรรมเสวนาให้ความรู้เรื่องการทำธุรกิจร้านกาแฟ ชิมกาแฟเคล้าบรรยากาศริมหาด กิจกรรม Art and Craft และร่วมพูดคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ในวงการกาแฟชื่อดังอีกมากมาย โดยแบ่งเป็นโซนต่างๆ 6 โซน ได้แก่โซนคาเฟ่ โซนอาหารและเครื่องดื่ม โซนเวิร์กช็อปและความรู้ โซนคราฟต์ โซนเวทีและการแสดง และโซนพักผ่อน พลาดไม่ได้สำหรับคอกาแฟ 25 และ 26 พฤศจิกายนนี้ กับงาน Chonburi Coffee on the Beach 2023 ริมชายหาดจอมเทียนพัทยา หน้าโรงแรมเดอะนาว ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป
ครับก็ จัดในวันที่ 25 และ 26 พฤศจิกายน บริเวณหาดจอมเทียนนะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ ในการออกร้านของคาเฟ่ดังๆนะครับ มี การแข่งขันนะครับ หรือมีการทำเวิร์กช็อปต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวนะครับสนุกสนานในชลบุรี Coffee on the Beach ในปีนี้นะครับ ท่านจะมีความประทับใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจัดมาเป็นครั้งที่3นะครับ ก็มีความแปลกใหม่แปลกตานะครับ แล้วก็จะเป็นความหลากหลายในการท่องเที่ยวของพัทยาของเราด้วยครับ
ยาเป็นไงบ้างครับผมปีนี้ครับ
ครับก็ปีนี้ก็เราก็มีกิจกรรมนะครับที่ได้มีการจัดหลากหลายกิจกรรมนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยในวันนี้เนี่ยมาร่วมกันแถลงข่าวในการจัดงาน Chonburi Coffee on the Beach ซึ่งจัดในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วครั้งที่ 3 แล้ว ซึ่งทางผู้จัดเองเนี่ยซึ่งร่วมกับทางอบจและเมืองพัทยานะครับ ก็ได้มีการดำเนินกิจกรรมนะครับที่มีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประกวดนะครับผู้ที่รักกาแฟนะครับสามารถสมัครได้นะครับ ซึ่งก็ไปติดตามทางเพจได้ แต่ว่ารางวัลเนี่ยจำนวนมากนะครับ เมื่อสักครู่ก็top up เป็น150,000 บาท แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นทีมทีมละ2คนที่ทุกคนเนี่ยจะได้ชิมกาแฟ แล้วต้องบอกว่ากาแฟเนี่ยมีที่มาที่ไปปลูกที่ไหนมาเป็นของประเทศอะไรเป็นต้นนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในนามพัทยาเนี่ยต้องขอต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะมาเที่ยวพัทยาในงาน ชลบุรี Coffee on the Beach รวมถึงในช่วงเดียวกันเนี่ยก็จะมีงานเทศกาลพลุนานาชาติในวันที่ 24-25 นี้ด้วยนะครับรวมถึงงานแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 ที่จัดอยู่หน้าห้างเทอร์มินอลดังนั้นเนี่ยจะมี3กิจกรรมในช่วงอาทิตย์ที่ 24 25 26 นะครับเชิญชวนมาเที่ยวพัทยาครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.